ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม 4Tap นะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็วันนี้ก็อยู่ใน map ของ Blox Fruits นะครับผมในเกมของ Roblox นะครับท่านผู้ชมนะความจริงอ่ะนะครับผมก็คือว่าผมว่าอาทิตย์ไปแล้วนะครับผมสำหรับการทำ Electro แล้วก็ทำฮาคิสีรุ้งนะครับทุกคนนะความจริงอาจจะไปเข้ากล้องแล้วนะครับแต่ว่าผมเผลอไปลบคลิปนะครับท่านผู้ชมโอเป็นอะไรที่ส้นตีนมาก โอเคนะครับทุกคนนะก็คือว่าผมเผลอไปลบคลิปนะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็นี่เดี๋ยวจะมาทำใหม่ให้ดูแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวจะทำ Electro นะครับผม Electro V2 นะครับทุกๆคนนะครับเดี๋ยวจะสอนทำเผื่อใครยังไม่รู้นะครับผมแต่ทุกคนก็น่าจะรู้กันหมดแล้วแหละแต่ว่าผมบอกไปแล้วไงว่าผมจะทำนะครับผมก็ต้องทำให้ได้นะครับผมพูดไปแล้วใน live stream ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะโอเคนะครับผมสำหรับ Electro V2 นะครับผมอย่างแรกเลยคือเราต้องไปที่เกาะเต่านะครับผมซึ่งเกาะเต่านะครับผมจะอยู่หลังเกาะกลางตรงนู้นนะครับผมอันนั้นคือเกาะกลางนะครับผมมันจะมีเกาะเต่าอยู่ตรงนู้นตรงนู้นนี่หว่า อันนี้คือเกาะเต่านะครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้คือเกาะสตรีนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือเกาะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับมีต้นไม้ซึ่งตอนนี้ผมฟาร์มถึงเกาะนี้นะครับทุกคนนะโอเค เดี๋ยวผมจะบอกก่อนเลยก็ได้นะครับผมเพราะว่าเผื่อคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นแบบว่าเข้าโลกสามมาใหม่แต่ความจริงผมว่ามันก็เข้ามาแล้วผมบอกไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมเผื่อๆไว้นะครับก็คือว่า เกาะแรกนะครับผมจะอยู่ตรงนู้นนะครับมันมองไม่เห็นหรอกนะครับผมอยู่แถวๆนู้นนะครับผม มันจะอยู่แถวๆนู้นนะครับผมแถวๆนู้นนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ นั่นแหละเวลาจะไปเกาะเต่าก็ข้ามมาเกาะกลางผมว่าถ้าเกิดสมมติว่าจะไปเกาะไหนผมคิดว่าเราควรมาเกาะกลางก่อนนะครับผมแล้วก็ดูว่าจะไปเกาะไหนนะครับท่านผู้ชมนะครับผมตอนนี้มันมีอยู่แค่1 2 3 4 5มันมีแค่5เกาะเองนะครับผมรวมเกาะกลางไปด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ ก็เดี๋ยวผมจะไปสอนทำ Electro เลยนะก็คือว่าอยู่ที่เกาะเต่านะผมโอเคครับเจอกันที่เกาะเต่าครับทุกคนนะ โอเคครับทุกๆคนครับผมตอนนี้ก็มาถึงเกาะกลางแล้วนะครับผมความจริงผมจะไปเกาะเต่าแหละแต่ว่าผมมีความลับจะบอกนะครับผมความลับที่อยู่ในใจมีความลับที่อยู่ข้างใน
มีความลับที่อยู่ในใจ มีความลับที่อยู่ข้างใน
ก็คือว่านะครับผมมาเกาะกลางทำไมนะครับก็คือมันจะมีที่ warp นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผมมันจะมีที่ warp อยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็คือว่าเราจะต้องเวลาเราจะ warp ได้เนี่ยตอนแรกถ้าเกิดมาปุ๊บจะ warp ไม่ได้นะครับผม คือเราต้องตีนี่เดี๋ยวพาไปดูก่อนที่จะไปทำ Electro นี่สอนสดๆเลยก็คือว่า เวลาเราจะหานะผมคือเราต้องมาเจ้านี่นะผมหา Elite Hunter นะครับท่านผู้ชมแล้วก็กดเย็ดไปนะครับซึ่งตอนนี้มันยังไม่เกิดนะครับผมเดี๋ยวมันต้องรอนะครับผมถ้าเกิดมันเกิดเดี๋ยวมันจะขึ้นมาว่า Elite เนี่ยมันจะบอส Elite เนี่ยมันจะเกิดตรงไหนซึ่งมันไม่ได้โหดเลยนะครับท่านผู้ชมสามารถตีได้นะครับก็เดี๋ยวมันจะบอกนะว่าเกิดแบบ near Hydra Island ก็คืออยู่ใกล้ๆเกาะสตรีก็ต้องไปดูที่เกาะสตรีอย่างงี้นะครับแล้วก็ไปตีนะครับผมตีแล้วถ้าเกิดสมมติว่ามัน drop เขาเรียกว่าอะไรมันจะเหมือนกับถ้วยรางวัลนะครับผมนั่นแหละก็สามารถเอามาอัญเชิญบอสแอดมินได้ตรงนี้นะครับผมซึ่ง เลเวลแม่ง 5,000 นะครับผมเลเวลกู max แค่ 2,000 เองชิบหายแต่ว่ามันก็ไม่ได้โหดหรอกความจริงก็โหดแหละนะครับท่านผู้ชมนะผมคิดว่าควรชวน clan ชวนตี้มาหรือไม่ก็ รอจังหวะดีๆแบบ รอดูดีๆว่าจะมีใครมาอัญเชิญหรือเปล่านะครับผมก็มาร่วมตีกับเขาได้นะครับผมท่านผู้ชมนะก็ตีครับปุ๊บพอฆ่าบอสแอดมินได้ปุ๊บมันจะได้ มีโอกาสได้ Valkyrie Helmet แล้วก็ warp ได้นะครับผมท่านผู้ชมนะแต่ว่าก่อนที่จะอัญเชิญอ่ะเราจะต้องมี คนมีเขาเรียกว่าอะไรฮาคิ3สีนะครับผมแต่ผมจำไม่ได้ว่ามีสีอะไรบ้างสีชมพูสีอะไรนั่นแหละนะครับผมท่านผู้ชมนะครับต้องมี3สี นะครับท่านผู้ชมโอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะเต่าเลยดีกว่าท่านผู้ชมนะครับไป โอเคครับผมท่านผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่เกาะเต่าแล้วนะครับผมซึ่งเกาะเต่าตรงนี้ก็คือคาเฟ่นะครับผม cafeteria เหมือนกับแต่ว่าที่นี่เขาเรียกว่าแมนชั่นเนาะแมนชั่นนะครับผม ก็เหมือนกับคาเฟ่ที่โลก2นะครับผมท่านผู้ชมหรือว่าก็มันก็คือคาเฟ่วะแต่เห็นเขาเรียกว่าแมนชั่นกันนะครับท่านผู้ชมผมไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคนะครับผมก็มาที่เกาะเต่านะครับแล้วเราก็วิ่งมานะครับผมปั๊บปั๊บปั๊บนี่ครับผมวิ่งมานะครับผมวิ่งออกจากคาเฟ่มาทางนู้น นั่นแหละเรียกคาเฟ่แมนชั่นก็ได้นะครับแล้วก็มาตรงนี้ นะผมเราจะเจอเห็ดน้อยเห็ดหูหนูจอมพลังอยู่นี้นะครับท่านผู้ชมนะครับผมวิ่งมาวิ่งมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เราจะเจอตัวยืนอยู่นี้นะครับผมนี่แหละตัวนี้แหละนะครับผมคือตัวแรก Electro นะครับท่านผู้ชมนะครับ ซึ่งตัวแรก Electro เราก็คลิกนะครับผม talk ไปนะครับผมก็กด learn นะครับท่านผู้ชมนะแต่ตอนนี้ผม learn ไปแล้วนะครับผมกด learn ปุ๊บใช่ไหมมันจะให้ถ้าเกิด ผมลืมบอกไปนะครับก็คือ Electro เรา V1 เราต้องฟาร์มให้ได้ครบ400 mastery ก่อนนะครับผม400 มาสก่อนนะครับแล้วพอเรามาคุยกับเจ้านี่แล้วอะมันจะบอกว่าให้เราทำ quest เว้ยจับเวลา30วิเพื่อให้กลับไปที่แมนชั่นนู้นพอกลับไปถึงปุ๊บมันก็จะบอกเย่มึงทำสำเร็จแล้วนะ เราพอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็มาที่เจ้านี่ใหม่ แล้วเราก็มาซื้อมันเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันที่มันต้องกลับแมนชั่นผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับแล้วก็มาซื้อนะครับผมเตรียม fragment ไว้ 5,000 นะครับ5,000 นั่นแหละนะครับผมเตรียม fragment ไว้ 5,000 นะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็เงินอีกประมาณ5ล้านหรือ3ล้านเนี่ยแหละจำไม่ได้นะครับประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็ สามารถซื้อได้แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับก็โอเคครับผมก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการซื้อเจ้า Electro V2 นะครับท่านผู้ชมนะครับผมโอเคครับต่อไปเดี๋ยวจะบอกเรื่องวิธีการทำฮาคิสีรุ้งนะครับผมง่ายๆนะครับท่านผู้ชมฮาคิสีรุ้ง ก็คือว่าอยู่เกาะเต่าเหมือนกันนี่แหละนะครับผมฮาคิสีรุ้งนะครับเดี๋ยวจะสอน โอเคแป๊บนึงโอเคนะครับผมฮาคิสีรุ้งนะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็ พอเวลาเรามาเกาะเต่าเนี่ยมันจะมีต้นไม้แห่งโลกหรือส้นตีนอะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะครับผมยืนนี่เห็นปะ เนี่ยมันปักอยู่ตรงกลางไงยังไงก็ต้องเห็นนะตาถ้าเกิดใครตาไม่บอดก็ต้องเห็นอยู่แล้วแหละมันอยู่ตรงกลางเงี้ยนะครับ แล้วก็เห็นปะข้างบนนั้นอะที่มันจะเป็นไม้ๆนะครับผมเราต้องขึ้นไปบนนั้นนะครับเพื่อรับ quest นะครับผมท่านผู้ชมนะ quest นะครับท่านผู้ชมนะครับนี่วิ่งมานี้ปั๊บปั๊บมันจะมี พี่หนุ่มกล้ามบึกบึนอยู่นะครับผมท่านผู้ชมเรากดปุ๊บทอคุยไปนะครับปั๊บปั๊บปั๊บพอคุยเสร็จใช่ไหมมันจะมีขึ้นนะครับผมว่า quest ให้เราไปฆ่าบอสแต่ละตัวของแต่ละเกาะนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปเกาะแต่ละเกาะให้นะครับว่าจะต้องไปฆ่าบอสที่ตรงที่ตัวที่เกาะไหนบ้างนะครับท่านผู้ชมนะครับผมโอเคขึ้นมานะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมนะผมขึ้นให้แล้วนะครับผมสำหรับเกาะที่จะต้องไปฆ่านะครับผมซึ่งเกาะสตรีเนี่ยมันมี2รอบนะครับผม มันมี2รอบนะครับก็คือว่ารอบแรกอะมันฆ่าได้ง่ายง่ายอยู่แล้วเว้ยมันก็คือ ให้ฆ่าบอสตัวที่มันอยู่ข้างบนนะครับผมไอ้บอส โบอาแฮนค็อกอะที่มันอยู่ในปราสาทนะครับซึ่งไอ้ที่มันยากเนี่ยมันไม่ได้ยากหรอกมันคือมันลึกลับนะครับผมสำหรับบอสอันที่2เอ้ยสำหรับบอสอันสุดท้ายนะครับผมแต่ว่ามันเป็นบอสอันที่2ของ เกาะสตรีนะครับผมนั่นก็คือบอสมันอยู่ที่ลับมันต้อง bug เข้าไปนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะสอน bug เข้าไปแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมนะครับเจอกันที่เกาะสตรีนะครับท่านผู้ชมครับโอเคครับพอเรามาถึงเกาะสตรีแล้วนะครับผมท่านผู้ชมนะโอเคเราก็วิ่งมาตรงนี้ปั๊บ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 เราจะเจอกับน้ำตกนะครับผมซึ่งมัน bug นะครับตอนนี้มัน bug นะครับถ้าเกิดสมมุติว่ามันไม่ bug ถ้าเกิดมันอัปเดตเพิ่มมากขึ้นผมคงมันจะไม่ bug นะครับท่านผู้ชมมันจะแบบ bug ไม่ได้แล้วนะครับโอเคเราเข้ามาตรงนี้นะครับผมกระโดดมาหย่อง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  มันจะมีช่องตามตกตรงนี้ปั๊บเฮ้ยขึ้นไปดิเอ้าเป็นไรวะเนี่ยขึ้นไปดิปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย โอเคขึ้นมาได้แล้วนะครับผมเราก็วิ่งมานะครับวิ่งมาเรื่อยๆโอเคตรงนี้นะครับ วิ่งไปเรื่อยๆเลยชุบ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 นี่นะครับผมมันจะเป็นต้นไม้โลกที่พุ่งลงมาจากด้านบนนะครับผมแล้วก็มีรากอยู่ด้านล่างนะครับทุกคนนะครับโอเคนะครับผมท่านผู้ชมวิธีการบั๊กก็คือเราต้องวิ่งมาตรงนี้นะครับท่านผู้ชม นี่เราต้องดูใต้ข้างใต้เนี่ยมันจะมี ไม้ให้เรายืนอยู่นี่มันมีไม้รอให้เราเลยเหมือนกับนี่แบบมันมีเหมือนกับให้เราพร้อมบั๊กนะครับผมเราก็กด shift นะครับผมท่านผู้ชมนะแล้วก็เล็งให้ดีๆนะผม shift lock แล้วก็เล็งให้ดีๆ กด R เข้ามาเลยนะผม shift lock แล้วก็กด R เข้ามาเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ปกติมันต้องเวล1,900มันถึงจะเข้ามาได้นะแต่ตอนนี้มันบั๊กได้นะครับผมท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวมันก็จะเกิดนะตอนนี้มันยังไม่เกิดนะครับผมมันก็จะเกิดตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมโอเคพอมันเกิดตรงนี้ปุ๊บเราก็ตีสำเร็จปุ๊บเราก็ได้เลยนะครับผมสำหรับฮาคิสีรุ้งนี่เราเท่เป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับผมก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับ Electro V2 กับฮาคิสีรุ้งนะครับท่านผู้ชมนะก็เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งผมด้วยละกันนะครับท่านผู้ชมนะโอเคก็เจอกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับเจอกันครับบ๊ายบายครับ